โอ้ยองครักษ์กะหลาย มานำนั่น สร้างองครักษ์เพิ่นก็ได้ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องฟังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ มันนี้กะได้มาเป็นเกียรติในงานวันเกิดน้องแก้วตา มาหลายเชือกแล้วค่ะนี่มาร่วมตัวกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอยจอยเพิ่นเฝ้าเพิ่นอยากให้ท่านเขา โอ้ เยอะแยะแล้วนี่ ระวังเด้อแม่ข่ายขาหลังเด้อ <laughs> เบิ่งแน่พุ่น <laughs> แล่นหาผู้นั้นแล้วก็แล่นหาผู้นี้อยู่ <laughs> โอ้น้องๆเยอะแยะเลย โอ้จอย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 ขาหลังเด้อขาหลังเด้อ ขาหลังจอยเด้อ อันนี้ผลไม้ค่ะผลไม้ เรียบร้อยแล้วมีเยอะแยะเลย แต่ละเจ้าของงานวันเกิด โอ้โบคือสวยแท้ สาวน้อยแก้วตา เพื่อนอ่ะโบเพื่อนน่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday ค่ะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ดึงโบแล้วพุ่น คันแล้ว <laughs> โอ้ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโตวันโตคืน นั่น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 ลักยัง
อันนี้เด็กใหม่ครับกินยาโซมตัวเล็กเลย
ชื่ออะไรครับเด็กใหม่
คุณครับสวัสดีครับ
โอ้ <laughs> เฮ้ยปีใหม่จ้าแล้วอ่ะ
ผู้สาวปีใหม่นี่ผมเป็นแนวดีเลย
เมื่อขออย่างเดียวพุ่นนอนสิกินสินอนกินเลยพุ่นนะ อุ้ยพ่อใหญ่ทองคำเรามาแล้วพุ่น โอ้ยพี่ปีพ่อของกินบุหูอยู่เลยให้ผู้บ่าวบัวบานพุ่น บัวบาน บัวบานค่ะบัวบาน บัวบานจังไดจังไปแอบหลังหมู่จังสัน เอาเอาเดี๋ยวคู่คู่เฟียไม่แล้ววันนี้ ซื้อจังไดจ้ะเนี่ย โอ้ยย่าย่าเออเอาเอานั่งให้เขาถูแล้ววันนี้ <laughs> เอาเป็นไม่ให้เขาถูเอาเออเอาถูกันก็ละเทื่อ จักปีจ้ะ
อันนี้จะสี่ปีแล้วค่ะเก้าเก้าพฤศจิกายนนี้ก็สี่ปีแล้ว
อ๋อเป็นน้องขันเป็นน้องปีใหม่
จ้ะเป็นหนองปีใหม่เนาะ
ค่ะปีใหม่สี่ปีสี่ห้าปีละค่ะ เดือนมกรานี่ก็ห้าปี
ดูยาย่าค่ะยาย่าถูใหญ่เลย
<laughs> อุ้ยติดกันแล้วคุณ <laughs>
เปื้อนดินแล้วนะคะยาย่า
ปีใหม่เข้าได้กับทุกเชือกค่ะ
อาบน้ำมาอย่างสวยแล้วเปื้อนดินแล้วนะคะตอนนี้ กำลังมาหลายเชือก
ปาดพ่อใหญ่แหมมาหอดจังได้ไปงัดเอางัดเอาปะนั่น พูดอ่ะ
ใหญ่สุดหล่อเรานะคะ งาใหญ่ด้วย
จอยจอยจอยตรงนี้มูจอย จอยขาหลังเนาะ <laughs>
ยาย่าไม่กลัว
บ่เก็บเนาะเต้นอย่างเดียว ถือซอยเอาถือ ถือซอยกัน กินผ่าซ้ำได้กิน ผลไม้ <laughs> โอ้สีน้ำกลน <laughs> สีน้ำกลนไปแล้วพุ่น อุ้ยเราได้ตุ๊กตาด้วยนะคะเราจะเอาไปฝากลูกสาว
วันนี้วันนี้ทำไมช่องเยอะจังเลย
ขอบคุณค่ะ เอ้ยตุ๊กตาสวยมากจะเอาไปฝากลูกสาว เดี๋ยว ตอนนี้รอนะคะรอรอ ยังไม่ได้เลิกได้ยามนะคะ เออเด็กแก่งเขา ปีใหม่คือมาอยู่ปีผู้เดียวปีใหม่ คือพอไปอยู่ใกล้ผู้บ่าวบัวบานพุ่น พุ่นแหม ไปอยู่น้ำเด็กแก่งพุ่นแหมไปอยู่ใกล้ผู้บ่าวบัวบานพุ่นแหม พุ่นเห็นบ่บัวบานเขาซับขาแล้วพุ่นพุ่นพุ่น เขาเต้นซับขาซ้อยแล้วไปผู้สาวอยู่ข้างเนี่ย
อุ้ยสาวปีใหม่นะครับ มากับร่มสีชมพูนะครับ
<laughs> ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าปีใหม่ เดี๋ยวกลัวเป็นหวัด
อ๋อปีใหม่กลัวเป็นหวัดนะครับ
ใช่ทั้งพ่อทั้งลูก กระหม่อมบาง
อ๋อกระหม่อมบางนะครับ
<laughs>
อืมเขาเรียกว่า หัวบางนะครับ หัวบางร่างเล็กนะครับผม
อืม อุ้ยบ่ได้ตะแก่งเพิ่น
อ๋อการเจียวแต่งตัวโคตรหล่อนะครับวันนี้ พระเอกดังพระเอกดังต้องดังก็มู ควรเสือครับ
เพิ่นน่ะสังเกตเพิ่นยืนเพิ่นเพิ่นอยากโชว์กระดิ่งเพิ่นขาเพิ่นกระดิกอยู่ว่าเศร้าเด้เพิ่นน่ะโชว์กระดิ่ง
บัวบานจะโชว์กระดิ่งนะครับผม
พระเอก
ขาเพิ่นกระดิกดุกดิกดุกดิกอยู่
พระเอกเมืองชนได้นะบัวบานมา
โอ้นผู้สาวเพิ่น
เตือนเบิร์ด
<laughs> ตื่นกันละบัดนี้
ที่ไหนว่าแต่งชุดนอนจังได้ใส่ชุดนอนมา
นอนบ่มียามตื่นจักเที่ยค่ะคนคนนี้เบิ่งเนี่ย
นอนบ่มียามตื่นจักเที่ยเห็นแต่ใดก็ใส่แต่ชุดนอน
ชุดประจำ
ชุดประจำตำแหน่งเงินวะ
โอ
แม่ชุดประจำตำแหน่ง
้
มาจออันนากันจะตื่นตัวเนาะโอ้ตัวเนาะ
อันมาตำกันเนาะจักสิหันไปทาง
ดูนะครับดูช้างครับผม
อันหมุนติ้ว
พุ่นเพิ่นเฟียกับพี่โมเม
ทองคำนะครับ ทองคูณก็มานะครับผม
ว่าบานเป็นยังไงเป็นตะทุก
เอ้าคุณไปเอาอะไรมานี่
ครับ
คุณไปเอาอะไรมา
เอาผลไม้นะครับ
อ่าเน้นบอผู้สาวก็อยากละนั่น เปิดงานแล้วบัวบานกับปีใหม่เปิดงานก่อนหมู่เลยเอ้า <laughs> บ่ทันผู้สาวซ้ำ
ไม่ทันครับไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันไม่ทันพี่ปีใหม่ครับ
<laughs> ปีใหม่มือยาวเนาะ
เบิ่งเสบียงเราตุนมาเต็มที่
พุ่น ข้ามไปหาน้องเลิฟพุ่นเด้เพิ่นน่ะ ค่ะก็เบิ่งทุกๆช่องเลยเด้อค่ะนี่ หลายช่องมาพูดนี่จักแม่แม่สิเบิ่งช่องใดแน่เนาะ
ธันวามาไหมธันวาก็มาครับธันวาอยู่
พูนจอยอยู่ผู้เดียว
กรุณาอย่าบังค่ะ อย่าบัง มือกล้องเยอะรู้ไหมอย่าบัง
บ่าวเลิศรักนี่หน้านวลตลอดรายการ
เนาะ
ตั้งหนานวลแต่ว่าคนหนานวลบ่ล่ะเลยแรกกัน
คนที่หนาเลย
ถ้าแป้งไงไปตั้งไว้
ท่าให้ตาสร้าง
ถ้าไอ้ตาแป้งเออถ้าไอ้ตาสร้างของอะตาบอ
เจ้าของละบ่ท่า
ของไงเมียท่าให้ตัว เนาะ
<laughs> เจ้าของแท้มีผู้ใดท่าให้เอา
พระเอกด้วย
เอายะ พ่อพ่อหาคนท่าได้แล้ว
ว่าสิหาแถวนี้ละ
บุย
มันสิเหลียบ่ล่ะ มันสิเหลียบ่สิเหลียบ่สิมาหาแถวนี้
<laughs>
แถวนี้ก็ยังไม่ยากเลยเนาะ
เอาพอท่านลุยได้ดิ อยากลุยเหรอ
บ่ทันได้ฮอดเวลาค่ะ
เวลาเริ่มกี่โมงนะครับนี่
สามโมงเช้าเก้านาฬิกาบ่
สามโมงเวลาเริ่มสามโมงเช้าเก้านาฬิกานะครับ
ชุดประจำเพิ่นกันนี่ชุดประจำเพิ่น
คนสวยครับคนสวย
มื้อนี้ปีปีใหม่ก็เลิกทั้งพ่อทั้งลูก
อาจารย์สวยคนสวยต้องรับ
เขาอันกันฝนค่ะกันฝน
ของเขา
เสีย
นึกว่ากลางห้องสิบ่ลบวันบ่ตัวหัวแต่ห้องอยากน้อยอยู่
ผมหน่อยเอาบางคนเอาอันดากตูพ่อใหญ่ต้องคำ
บ่ใหญ่ต้องค้ำจะได้บ่แม่นนั่นเสาไม้เด้นั่น
โอ้ยองครักษ์กะหลาย มานำนั่น สร้างองครักษ์เพิ่นก็ได้
ต่างกันหลาย
อืม
คนกันหลาย ครบจริงเลยค่ะ ของกินก็เยอะ
รอค่ะรอขณะรอนะคะนี่ เพียบเลย มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ โต๊ะจีนเราก็มีสองโต๊ะนะคะ สำหรับช้างเล็กสำหรับช้างใหญ่ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นของน้องแก้วตากับครอบครัวนะคะ ตอนนี้กำลังทำพิธีนะคะ
โอ้ยได้จักหน่อยนะครับ
เมืองเพิ่นไปเฟียผู้บ่าวเนี่ยเป็นหยัง
ไปหยอกกับผู้เบา
เฮ้ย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 หัวบานแม่เพื่อเพื่อเพื่อเพิ่นโชคกระดิ่งเพิ่นน่ะเพื่อน่ะดังดีขนาดเพื่อน่ะ
โอ้ลูกเคยลูกเคยลูกเคยเต้นดีวะ
ลูกเคยเต้นดีขนาดเลยลูกเคยนี่ เพิ่นเพิ่นรับของน้ำปูเพิ่นน่ะ ปูเสือปูเสือเขาเนาะ ค่ะสุดท้ายนี้เราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ